สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะมีรถเก๋งซีดานสภาพป้ายแดงมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ เป็นตัว Honda City นะคะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 SV นะคะ เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยปี 2019 มาพร้อมดีไซน์หล่อรอบคันเลยนะคะ ได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอน ในส่วนของตัวด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าลายโครเมียมนะคะ แล้วก็มีลายเส้นโครเมียมตัดอย่างลงตัวสวยมากนะคะ มีสปอตไลท์ด้านล่างจากโรงงานมาให้ครบ ตัวไฟหน้านะคะเป็น multi reflector นะคะ พร้อมกับ daylight ส่องสว่างในเวลากลางวัน แล้วก็ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานกันเลย ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กสี two-tone จากโรงงานสภาพสวยมากนะคะ ด้านข้างเหลี่ยมสันคมชัดทุกจุดทุกซอกทุกมุม รับประกันความเดิม กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าได้ ติดคิ้วกันสาดมีฟิล์มกรองแสงให้พร้อมเลยสำหรับคันนี้ มือจับด้านนอกจะเป็นแบบโครเมียมเป็นตัว Smart Keyless นะคะ กุญแจรีโมทแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกัน สำหรับในส่วนของตัวภายในคันนี้จะเป็นสีดำนะคะ ภายในคมเข้ม ตัวถัง น็อตไม่มีขยับไม่มีการไขมาร์กสีอยู่ครบเม็ดอาร์คกลมคมชัด แล้วก็ซีลตะเข็บต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหนังเดินด้ายแดงนะคะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกให้พร้อมเลย ในส่วนของตัวซอกตะเข็บด้านหน้า ให้เห็นในส่วนของตัวเหลี่ยมของน็อตนะคะ ไม่มีการขยับไม่มีการไข แล้วก็มาร์กสีอยู่ครบ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อแน่นอนสำหรับซิตี้คันนี้สภาพแบบน้องๆป้ายแดงเลย มีโหมดนะคะ Econ Mode แล้วก็กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 80,000 โลเท่านั้นเองนะคะรถมือเดียวจากป้ายแดงสำหรับคันนี้เช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ พร้อมใช้งานเลยพวงมาลัยหุ้มหนังดำสภาพใหม่กริบ multifunction ฝั่งขวาจะเป็น cruise control นะคะ แล้วก็มีตัว paddle shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบรับสายวางสายได้นะคะสำหรับตัวจอเป็นจอเดิมโรงงานเลยมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็ตัวแอร์จะเป็นแอร์แบบออโต้เป็นตัวปุ่ม push start ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะคะสำหรับคันนี้ภายในยังสวยกริบใหม่มากนะคะนี่ ตัวเบาะได้เบาะหนังดำตัดแดงนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงสวยมากเลยนะคะ แลดูสปอร์ต ภายในสวย ในส่วนของตัวถังประตูให้ดูกันนิดนึงน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับการันตีเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน ไม่มีชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อสติกเกอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คกลมคมชัดน็อตชัดเจนมาก ไม่มีการไขไม่มีการขยับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ตรงนี้ไม่มีการพ่นทำสีทับ รายละเอียดรถเดิมๆได้ไปใช้งานคุ้มเลยนะคะสำหรับคันนี้ เหลี่ยมสันคมชัดทุกจุด นี่ดูรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของตัวห้อง ด้านหลังก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันเดินด้ายสีแดงสภาพใหม่มาก นี่สภาพแบบน้องๆป้ายแดงเลยได้ไปใช้งานคุ้มจริงนะคะ ใครที่หารถเก๋งประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ได้เลย มีที่ชาร์จไฟด้วย เป็นเครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมัน มาร์คสีน็อตไม่ขยับ ซอกเดิมตะเข็บเดิม นี่ปั๊มโรงงานชัดเจนมากๆ ให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลย พี่ๆท่านไหนอยู่ไกลหรืออยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจ สามารถดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนได้นะคะ แนะนำดูให้จบนะตั้งแต่ต้น เพราะว่าเดี๋ยวน้ำพาดูแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆแบบชัดเจนไม่มีกั๊กเลยนะคะ ตัวด้านหลังมีสเกิร์ตด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะ นี่สภาพสวยมาก ฝาท้ายกดที่รีโมทได้เลย สะดวกสบาย พร้อมกับตัวกล้องถอยหลังที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ ตัวด้านท้ายนะคะ มีถาดรองให้พร้อมเลยจากโรงงาน กว้างนะคะ วางสิ่งของสัมภาระได้เยอะเลย เดี๋ยวน้ำเปิดใต้ล่างให้ได้ดูกันด้วย ใต้ล่างมียางอะไหล่ให้ครบ แม่แรงเครื่องมือมีครบนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูแม่แรง นี่แม่แรงสภาพยังใหม่อยู่เลย พลาสติกยังไม่ได้เอาออก แล้วก็ท้ายเดิมดูตะเข็บซีลทางมะพร้าวยังใหม่ เม็ดอาร์คคมชัดทุกจุด ไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะคะ รับประกัน มาลองชมลองขับด้วยตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องเชื่อน้ำทั้งหมด ซีลตะเข็บท้ายนะคะ ดูสภาพแบบสมบูรณ์เลย แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ ก็ชัดเจนอาจมีฝุ่นเล็กน้อยขออภัยนะคะ พอดีฝนเพิ่งตกไปนะคะ ฝาท้ายเดิมเม็ดอาร์ค แล้วก็ดูเหลี่ยมน็อตชัดเจน ไม่มีการไข ไม่มีการขยับ ซีลตะเข็บเดิมๆ นี่เม็ดอาร์คคมชัด ทุกจุดทุกซอกทุกมุม น้ำพาดูหมด นี่น็อตเหลี่ยมชัดเจน ฝาท้ายเดิม ท้ายก็เดิมเช่นเดียวกันซ้ายขวาเม็ดอาร์คชัดเจน ตะเข็บนะคะ นี่ไม่มีการไล่ทำสีหรือตัดต่อแน่นอน ได้รถแบบสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 489,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ สามารถมาลองชมลองขับด้วยตัวเองได้ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้ำได้เลย เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันบ้าง ในส่วนของตัวฝั่งซ้ายให้ดูในส่วนของตัวนี่เพจนะคะ เพจเดิมโรงงาน ไม่มีการแคะการแงะการแกะน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีขยับ แล้วก็เม็ดอาร์คคมชัด นี่มาร์คสีด้านในอยู่ครบเหลี่ยมชัดเจนสติกเกอร์ ต่างๆนี่คือสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ภายในยังสวยกิฟสภาพยังใหม่มาก ซอกด้านซ้ายด้านหน้าก็เหลี่ยมน็อตชัดเจนเม็ดอาร์คตะเข็บเดินสวยสมบูรณ์ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถสภาพสวยเลยคันนี้นะคะ น้องๆป้ายแดง แล้วก็เครื่อง 1,500 ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้ได้ตัวท็อป ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานอีกคุ้มมากนะคะ ได้ไปใช้งานคุ้มๆเลยคันนี้ เดี๋ยวน้ำพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่อง ห้องเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ iVTEC 4 สูบนะคะ เบนซินโรงงานไม่เคยมีการติดแก๊ส เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดกันเริ่มที่นี่เลย นี่บาร์โค้ดต่างๆ น็อตไม่มีไขไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีการถอด นี่เลยตะเข็บสวยๆ ฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คความคมเหลี่ยมช่องมอกอยู่ครบทุกจุดจริง สภาพแบบสมบูรณ์เลยนะคะคันนี้ น็อตสองด้านไม่มีการไขไม่มีการขยับ ด้านในเม็ดอาร์คชัดเจน น็อตเดิมไม่ขยับ เหลี่ยมก็ไม่มีการไข ซุ้มนะคะ นี่เม็ดอาร์คแล้วก็ซีลทางมะพร้าวสมบูรณ์ มาร์คสี ซุ้มล้อเดิมๆนะคะ อันนี้น้ำก็สตาร์ทรถให้พี่ๆได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันไปด้วยนะคะ จะได้รู้เลยแบบเครื่องยนต์เสียงเงียบมากนะคะ แล้วก็คันนี้เครื่องยนต์ไม่มีสั่นเลย สภาพแบบสมบูรณ์มาก ด้านหลังเครื่องนะคะ นี่สภาพแบบสมบูรณ์เลย มาร์คสีตามจุดต่างๆ มีให้เห็นชัดเจน เครื่องยนต์กิ๊บๆนะคะ ตัวนี้ iVTEC แล้วก็เป็นตัว4สูบ เครื่องยนต์สมบูรณ์ เดินเรียบนะคะ เงียบด้วย แล้วก็หม้อน้ำก็หม้อน้ำเดิมนะคะ ดูอันนี้หม้อน้ำเดิมสติกเกอร์ นี่ ด้านหน้าน็อตไม่ขยับไม่ไข น็อตเดิม ไม่มีน้ำท่วมมานะคะ สภาพเครื่องยนต์สมบูรณ์เลย ซุ้มอีกด้านหนึ่งเม็ดอาร์คชัดเจน นี่ด้านในซูมให้ดูใกล้ๆ เหลี่ยมน็อตชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ด อันนี้น้ำก็พยายามถ่ายให้พี่ๆได้เห็นกันแบบทุกซอกทุกมุมเพื่อความมั่นใจนะคะ อย่างที่บอกว่าดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะคะ น้ำพาดูแบบไม่กักให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆ รีวิวกันแบบชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ ให้เห็นกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็โทรหาน้ำได้เลย 0834626966 ยังไงฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้น้ำด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามน้ำทางช่องสถานีรถบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ